บทสวดที่หก บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตะเน มิคทาเยตตะโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอัตตาปภชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุกามมะสุคัลลิกายุโยโคหีโนคัมโมโปถุชชนิโก อนาลิโยอนัตตะอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิละมะถายุโยโค ทุกโขอนาลิโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีถังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพนายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิ ทุกขามนะมะนะนัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตาตัตตะตัตตาพินันทินีเสยทีถัง กามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหาตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโท จาโคปานิ ปาตินิสักโกมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชา
อาบอยู่แล้วอาบทุกคืน
อุทาปาทิ อุทา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังชัชชิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังชัชชิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุสโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสลัมมะเกสัสสะมนะลามะนิชนิยาปฏิปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุสตูสุอริยสัจเจสุเอวังปริวัฏฐัง วาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐอัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมะสาระสมาละเกสลัมมะเกสัสสมณะลามะนิชาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัตมินจะปะนะเวยากะละนัตมิง พัญญมาเนอายัตมะโตโกนทัญญสะวิรชังวีตะละมะลังธัมมจักขุง อุทาปาทิยังกินจิสมุทะสมุทยะธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเกจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราภาราณสียัง อิสิปเตนะมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปปวัตติยังสมาเนนะ สมาเนนะวา ลามาลามะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัตมินติภุมมานังเทวานัง สัทธังสุตตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจัตุมมหาราชิกานังเทวานังสุสัทธังสุตตวา ตาวาติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวาติงสาเทวาสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวา นิมมานรตีเทวาสัทธสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีเทวานังสุทธสัทธังสุตตวา ปะละนิมมิตวา มิตวะสวัต สวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะละนิมมิตวะสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตตวา ลัมมกายิกาเทวาสัทสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยังสัมมเนนะวาลามาเนนะวาเทเวนะวา มาเลนะวาลัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัตมินติอิติหะเตนะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะลัมมะโลกา สัทโทอัพพุคัตคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัปปิสัมปะกัมปิสัปปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละ ปาตุระโหสิ อติกัมมา อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโข ภควาอุทานังอุทาสิ อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวะตะ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญติอิติหัง อายัตมโตโกณฑัญญัสสะอัญญาโกณฑัญโญ เตตวานามังอโหสีติ